กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อ่าครับหลังรัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่าตัวเลขแนวทางครับของคนนอนทุ่งนะครับ มาเก้าสามตรงๆนะครับมาบนนะครับชุดบนนะครับแตกห้าเก้าสามนะครับ อ่าแนวทางของคนนอนทุ่งนะครับแตกชุดเต็มนะครับก็คือเก้าสามตรงๆแล้วก็เลขวิ่งนะครับสองมาล่างนะครับ สองมาล่างครับแนวทางอ่าชุดล่างแตกสี่สองนะครับ อ่าหลังรัฐบาลประกาศผล แล้วก็ทางแอดวิไลนะครับได้สรุปตัวเลขแนวทางนะครับ ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าครับคลิปนี้นะครับมาใน คลิปตัวเลขแนวทางนะครับของคนนอนทุ่งนะครับหลังรัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าแนวทางคนนอนทุ่งนะครับส่งมาให้แบบด่วนๆกันเลย ถือว่าปล่อยตองงวดกันเลยนะครับถือว่าปล่อยตองงวดกันเลยนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับอ่ามักชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ อ่าฮอดขวบเก่าเวลาเก่านะครับฝนก็จะมาแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่าบ่รู้ว่าจะอัดคลิปนี้ แล้วอีกบ่เมื่อวานนี้นะครับคลิปสรุปเซียนสีม่วงกะ อ่าสรุปท่ามกลางสายฝนนะครับคลิปนี้คือกันนะครับ อ่าน้องผู้พากับน้องออสการ์นะครับ อ่ามาเล่น นะครับ อ่าอยู่ อ่าศาลาอเนกประสงค์นะครับนี่ครับบ้านแอดวิไลติดกับศาลาอเนกประสงค์หมู่บ้าน นะครับอ่าร่มเย็นๆนะครับ อ่าแล้วก็เอาภาพบรรยากาศนะครับ กำลังจะมาแล้วครับทาง อำเภอชัยวานอำเภอหนองหานนะครับตอนนี้นะครับกอพายุกอตัวมาแล้ว นะครับบ่รู้ว่าจะอัดคลิปนี้แล้วบ่นะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ จะพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของคนนอนทุ่ง สิบหกครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าแนวทางของคนนอนทุ่งจะเดินต่อเนื่องกันบ่เข้าไปติดตามพร้อมๆกันครับ อ่ะนี่ครับ เป็น ตัวอย่างครับที่แอดวิไลสรุปให้เบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับคนนอนทุ่งครับหนึ่งมิถุนายน วิ่งบนล่างครับสองกับเจ็ด ปรากฏว่าล่างแตกสี่สองนะครับเลขวิ่งล่างมานะครับก็คือมาสอง มาสี่สองนะครับ อาชุดประกบคู่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าแนวทางของคนนอนทุ่งจะมีอยู่เก้าชุดนะครับ เก้าชุดทั้งเบิดนะครับเก้าชุด อ่าสำหรับชุดเต็มของเพิ่น นะครับแนวทางมานะครับเก้าสามนะครับบน นะครับแนวทางมาเก้าสามคือบน อ่าเพราะว่าแนวทางชุดบนแตกห้าเก้าสาม นะครับแตกห้าเก้าสามคือชุดบนเอาครับล่มมาพายุ บ่รู้ว่าคลิปนี้จะอัดเซตบอนะครับ เอฟ ซี อ่าล่มกระโชกแห้งมาแล้วนะครับ อ่าแนวทางของคนนอนทุ่งนะครับ นี่เป็นสคริปต์เก่าเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับเก้าสามเข้าเป็นชุดเต็มนะครับ อ่าครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับจะเขียนให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามนะครับ อ่าคนนอนทุ่งนะครับ อ่าส่งมา ด่วนนะครับทางแอดวิไลลงให้ด่วนเลยนะครับอ่าเพิ่นส่งมาให้แล้วเมื่อกี้นี่นะครับเพิ่นว่าคำนวณบ่ยากคือแนวทางรัฐบาลประกาศผลปุ๊บคำนวณได้ปั๊บทันทีนะครับ พอดีเพิ่นคำนวณเสร็จนะครับ คนนอนทุ่งเพิ่นก็ส่งมาให้ทางแอดวิไล ส่งมาเร็วทางแอดวิไลลงให้เร็วเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่นขอบอกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ขอลงเป็นชุดเต็มก่อนนะครับต่องวดนี่ขอลงเป็นชุดเต็มก่อนนะครับ คือเก่า นะครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้าย เพิ่นจะมาเน้นย้ำให้คือเก่าเหมือนเดิม อาจับตาเลขวิ่งครับ งวดเลขวิ่งก็คือ งวดนี้นะครับ ครับมาเบิ่งเลขวิ่งกันนะครับ งวดที่ผ่านมาอ่าเลขวิ่งลงล่างนะครับ ก็คือ แนวทางคนนอนทุ่งจะเป็นแนวทางบนล่างนะครับอ่างวดนี้นะครับ จับตากัน สิบหกนะครับ มิถุนายน นะครับ คนนอนทุ่งนะครับ วิ่งไปที่ ห้ากับหกนะครับ อ่าห้ากับหกเด้อครับงวดนี้เลขวิ่งของคนนอนทุ่งนะครับ อ่าวิ่งห้ากับหก อ่างวดนี้ ชุดเต็มของเพิ่นนะครับ มีทั้งเบิดสิบสองชุด งวดที่ผ่านมามีเก้าชุดนะครับ งวดนี้มีทั้งเบิดสิบสองชุดนะครับ อ่าก็บ่แน่บ่นอนนะครับ บางงวดก็มีเก้าบางงวดก็สิบสอง นะครับ ก็คือเพิ่นจับชุดเต็มให้นะครับ อ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ งวดนี้ สิบสองชุดนะครับ อ่าคู่แรกนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยเด้อครับ อ่าครับคู่แรกครับ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า สองหก ห้า สอง ต่อไปครับสี่หนึ่ง ต่อไปครับ ศูนย์ห้าเขียนตามเลยเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น ศูนย์ห้าต่อไปครับ หนึ่งหก หนึ่งหก ต่อไปครับ ศูนย์หก ย้ำว่าเป็นชุดเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายนะครับ ต่อไปครับ ศูนย์ หนึ่ง ต่อไปครับ ศูนย์สอง ลงให้ชุดเต็มนะครับ เพื่อ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากได้ชุดเต็ม ผู้เพิ่นอยากเอาไปตัดเองนะครับ อ่า เอาไปตัดเองได้นะครับ ต่อไปครับ หนึ่ง สอง คู่สุดท้ายครับคือ ห้า หก สิบสองชุดนะครับ ย้ำว่าเป็นชุดเต็ม อ่ะ มักชอบครับแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่าบ่มักปล่อยผ่านทางสองนำเสนอเป็นแนวทางนะครับ นี่เอา อ่า ตัวเก่ามาเปรียบเทียบให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนำนะครับ นี่หลักฐานเก่านะครับ ชุดสรุปหนึ่งมิถุนายนเอามาให้เบิ่งพร้อมนะครับ นะครับ นี่คือ อ่างวดใหม่ขวามือนะครับ สิบหก มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ งวดนี้คนนอนทุ่งนะครับ วิ่งห้ากับหก อ่า แนวทางเป็นบนล่างนะครับ แล้วก็ขอลงเป็นชุดเต็มก้อนนะครับ เพื่อ เอฟ ซี อยากไปตัดเอานะครับ เลขวิ่งคือห้ากับหกนะครับ บนล่างนะครับ ห้ากับหก บนล่าง ครับ งวดที่ผ่านมาวิ่งสองกับเจ็ด ปรากฏว่าสอง ลงล่างนะครับ แนวทางแตกสี่สอง แต่ชุดเต็มของคนนอนทุ่งเก้าสามตรงๆนะครับ นี่ครับ เก้าสามตรงๆ ชุดเต็ม อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ตัดเอาได้นะครับ ลงเป็นชุดเต็มให้นะครับ อ่า ลงเป็นชุดเต็มให้ พิจารณาเอาครับ แนวทางคนนอนทุ่งนะครับ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าครับ คลิปนี้จากล่ากันไปนะครับ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องอยู่ดีมีแห้งครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ